ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเคยรู้สึกแปลกมั้งไหมเหมือนเราเป็นตัวประหลาดอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราผิดพลาดเราผิดปกติหรือเปล่า ก็สังเกตได้ดีว่ามันมีหลายเคส บางกลุ่มมันเป็นกลุ่มที่เชียร์คนทำผิด นะเชียร์คนหลงผิด เป็นกลุ่มที่เชียร์คนให้ไม่รู้คุณคนให้หยามเกียรติคน เราอยู่ในกลุ่มเหล่านั้นเรารู้สึกแปลกใจเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกนะให้ถอนตัวออกมาแล้วมารักษาใจเราดีกว่านะ ในพุทธกาลเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน สาวกของพระพุทธเจ้าไปเปิดสำนักเอง แล้วก็บอกญาติโยมทั้งหลายเลยว่า ให้เชื่อกันไว้นะว่า ภพหน้าไม่มีจริงนะตายแล้วศูนย์จบหมดทุกอย่างนะไม่มีภพตัวต่อไปไม่มีชาติต่อต่อไปตายแล้วจบจบหมดดังนั้นนะไม่ต้องไปกังวลอะไรนะไม่ต้องไปให้เกียรติกันไม่ต้องไปรู้คุณคนนะ แบบนั้นภิกษุรูปอื่นไปอยู่ก็รู้สึกอึดอัดแปลกใจ จึงได้ ออกมา พระพุทธเจ้าท่านก็ถามว่าเป็นไงล่ะอยู่นั่นนะทุกข์ไหมล่ะ โอ้พอสมควรเลยครับผมที่นั่นมีความเห็นผิด เยอะแยะไปหมดเลยครับ มีความคิดที่จะดูหมิ่นกันแล้วก็ไม่รู้คุณคน หลงผิดไปหมดทุกอย่างเลยครับท่านบอกว่าไม่ต้องแปลกใจหรอกในอดีตกาลนู้นก็เคยมีนะสมัยเราเป็นหงส์แล้วก็น้องของเราก็คือพระอานนท์เนี่ยก็เป็นหงส์เหมือนกัน เราก็ออกหากินตามที่ต่างๆทั่วไป จนไปสังเกตที่หนึ่งเขาลูกหนึ่งแสงแดดส่องทองอารามไปหมดเลยสัตว์ทุกๆตัวสีทองไปหมดสวยหมดสิงโตอย่างนี้ หมาในอย่างนี้อีกาอย่างนี้ สัตว์อะไรที่ดุร้ายเนี่ยหรือว่าเจ้าเล่ห์เนี่ยสวยงามกับเขาไปด้วย เราก็ไปอยู่แถวนั้น ปรากฏว่า แต่ละตัวมันเห็นว่าทุกตัวมันก็เท่าเทียมกันหมดมันก็สวยเหมือนกันหมด แต่จนแล้วจนรอดมันก็เลยคิดว่าดังนั้นมันก็ไม่ต้อง จะต้องให้เกียรติใคร ดังนั้นไม่ต้องรู้คุณคนใคร มันก็คิดกันแบบนั้นนะคิดแต่สิ่งที่มันไม่ดี ส่งเสริมกันแบบนั้นเชียร์กันแบบนั้นอยู่ในกลุ่มแบบนั้นไปหมดนะหงดูท่าทางแล้วเอไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ถอยออกมาดีกว่าถอยออกมาดีกว่าอยู่ชนกลุ่มน้อยก็ได้แต่ว่าไม่แปลกประหลาดในใจแล้วก็พอแล้วนะ มันก็เป็นแง่คิดว่าถ้าเกิดสถานที่นั้นในกลุ่มชนนั้นๆเนี่ย มันสามารถฆ่าตัวตนเราได้ ทำร้ายใจจากใจที่มันเป็นใจที่มีคุณธรรมเนี่ยแล้วเปลี่ยนให้ใจเราไม่มีคุณธรรมให้รีบออกมาเสียอย่าไปทนอยู่ในนั้นนะ ถอยออกมาให้มันมีวัคซีนสติเข้าไปนะฝึกเดินจงกรมฝึกทำสมาธิให้มันมีวัคซีนสติคอยสอนใจว่าไอ้แบบนั้นมันไม่ถูก จะโง่หลงไปทำไม ขออภัยต้องใช้คำนี้นะ จะโง่หลงไปทำไม ถอนตัวออกมา อยู่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็มีแต่ทุกข์ อยู่ไปก็มีแต่เศร้าใจว่าโอ้ย นั่นมันมีแต่สิ่งที่มีความคิดเห็นผิดไปหมดเลย เราไม่ได้เป็นแบบนั้น กลับมารักษาตัวเรา รักษาคุณธรรมของเรา ทำคุณงามความดีให้มันงอกงาม ชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยการมีวัคซีนสติไว้ในใจ จากการเดินจงกรม ทำสมาธิ ทำทุกวัน ดีทุกวัน ขอเจริญพร